เหมือนจะไม่ทัน
โอ้ดูนี่ติดนี่เลย
ติดแล้ว
นี่มันไม่ลง
เหมือนจะไม่ทัน
ไม่มันไม่ลง
เนี่ย
อ๋อ
จำเครื่อง
มันออกตัวนี้มัน มันไม่ออกตัวนี้
ลอยนั่น
บนนี่ โอ้ ออกหมดแล้วนะดูดูดูถูกแล้วนี่
ถูกแล้วอย่างน้อยก็ประมาณเกือบสิบตัวแล้วเนี่ย
ไม่ถึง
คอยดู
เออ
ถูกไว้ไหน
ลองหัวอาหารวานข้างล่างเสือเข้าไปข้างบน
โอ้ยเอาไม่ได้จ้ะ แม่เอาไม่ได้ ไม่แตงโม
นั่น
แตงโม
ได้แตงโมมาจากไหน
นี่ลูกสมตัวเอาไม่ได้นี่แตงโมชม
นี่นายนายคอยดูปลาเด้อ
ตัวไม่ได้หรอก
นี่ปลาขึ้นมาแล้วนี่
นั่งเงียบเลยนะ
นั่นแหละ
เก็บไม่ได้
เงียบเลย เงียบ
เนี่ยแท้
ได้ไหม
ต้องไปโยนที่โล่งๆเนอะ
ก็ติดบ้างแล้วแต่มันมีเยอะแล้ว แต่มันตัวเยอะเยอะจัง
ฝั่งนู้นน่ะโยนฝั่งนู้นน่ะได้
อาม่าครับ อาม่า
อะไร
อาม่าครับ
ครับ
มาแตงโมเก็บไม่ได้
พี่ไปเก็บมาให้น้องพี่
ไปยืนใส่
แล้วหนูยืนทิ้งทำไม
ไหน
ได้ไหม
ปลาอะไรนะ
เก็บไม่ได้
เห็นไหมอู้เต็มเลยเห็นไหม
โอ้ โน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 ปลากระปู
นี่ครั้งเดียวเห็นไหมเนี่ย
ขึ้นแล้วดูอย่างเยอะเลยเห็นไหมตัวใหญ่ๆเลย
นี่ แล้ว หวานครั้งเดียวแหเดียวพอ
ครั้งเดียวพอเลยนะ
นั่นแหละ
เออปลามาตั้งนานเนาะ
จับเลยดูดิ
ดู
เห็นปลาไหมนี่
อืม
อ๋อ
อ่าถ่ายรูปไว้ก่อน
โอ้จับปลานะ
เดี๋ยวถ่ายรูปมา
เอาปลานะไปไปไปนู้นไปเดี๋ยวมันตายนะนี่ปลานี่
นี่นะ
เออปลาจีน
เออปลาจีนมีปลาจีนด้วย
ปล่อยคืนใช่ไหม
เอาปล่อยปล่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกคดี
ไป
ไม่
ไหนได้กี่ตัว
ยอมว่าไม่ไม่ไม่
แม่เฮนะ
เออ
ไม่ไม่
แหเดียวแหเดียว ไปกดไลค์กดแชร์ก่อน
จดได้จดเทไม่ได้
สวัสดีครับยัง
นี่รองเท้านี่
เฮ้ยครับ
รองเท้านี่รอง